สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดี FC ของยายเล็กทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ที่มาเข้ามาให้กำลังใจยายเล็กทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ก็ <coughs> ยายเล็กจะชวนทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ไป เอาอาหารเอาข้าวไปให้น้องหมานะคะ ทุกคนจ๋า ก็ แดดร้อนร้อนนะคะ แต่ก็กลัวน้องเขาจะหิวเนาะก็เลยเอามาเทให้น้องก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ตัวเองก็ทานอิ่มแล้วเนาะ เดี๋ยว น้องเขาจะหิวนะคะ นี่เอามาเทตรงนี้เองค่ะ เนาะใกล้ๆนี้ โอ้ย ทีแรกก็ว่าจะ ปิด หน้าปิดตามาเนาะแต่ไม่ไหวแล้วคงจะ ไม่ไหวนะคะแดดร้อนมากแล้วถ้าเราปิด หูปิดตาอย่างเงี้ย ปั่นจักรยานมารู้สงสัยจะ เน้นน่าดูเลยนะคะเพื่อนๆแต่ก็ต้องเอามาเนาะ น้องๆเขาก็คงจะ เข้าไปนอนหมดแล้วนะคะทุกคนค่ะ แต่ก็เอามาเทไว้ตรงนี้แหละค่ะเดี๋ยวเขาก็เห็น เขาก็รู้เวลานี้ยายเล็กก็ จะเอาข้าวมาวางไว้ให้เขาทุกวันนะคะตรงนี้เนาะ เขาก็จะมานะคะ เดี๋ยวพอ บ่ายๆหน่อย เขาก็จะมาแล้วเขาก็คงจะอยู่ทางนู้นนะคะนู่นเขาคงจะนอนอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ยายเล็กก็จะเอามา ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ <laughs> นะคะ โอ้ยดู ให้ดูบรรยากาศนะคะ ดูที่แดดเลยค่ะพี่น้อง ดูแดดสิคะดีดีเนาะแต่ก็ลมวืดวืดนะคะลมมีลมอยู่นะ ลมอยู่ค่ะแต่ว่าแดดมันจะร้อนมากเนาะเพื่อนๆดูสิคะมองไปเนาะโอ้ย เมื่อกี้ก็ ลูกเขา ไปรับไอ้น้องเนาะไปรับน้องก็กะว่า จะไปกับเขาเนาะ เองก็ จะไปกับเขาแต่ ก็เป็นห่วงน้องหมาเนาะ โอ้ย อุ้ย อุ้ยดูสิจอดไว้แป๊บเดียวนะ โอ้ย สงสัยจะร้อนน่าดูเลยนะ <laughs> เพื่อนเพื่อนอุ้ยแป๊บเดียวแค่นั้นอุ้ยร้อนปันไฟลวกเลยอะอุ้ย อุ้ยร้อนสุดๆเลยอะปันไฟลวกเลยค่ะเพื่อนเพื่อนขา ตาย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  นี่แค่แป๊บเดียวนะ <laughs> โอ้ย ฮ้อนดากฮ้อนดากค่ะ ปาดไปถึงไหนต่อไหนแล้วเนี่ย ความร้อนไม่ปราณีใครค่ะ เหมือนแป๊บแป๊บเลย <laughs> มันเปลบเปลแซบในสวง เรื่องรักพี่ลวงจนหมดใจ รักได้รักดี ถึงวันนี้พี่มีใคร มีเจ้าของหัวใจ ไว้อยู่นาน มันเจ็บแสบแสบแบบในสวง ยังหลักพี่ลวงจนหมดใจ โหร้อนสุดๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวหยุดร่มก่อนนะคะ โอ้ย ร้อนสุดๆเลยค่ะ โอ้ย แค่นี้นะคะเพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะ ถึงนี้แหละแดดจะร้อนแค่ไหนแล้วก็เต็มใจเอามาให้น้องเขานะคะ เนาะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่าน ทุกกำลังใจนะคะช่วยกด love กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เล็กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ